ในความตายมีความงาม ผูกมิตรกับความตาย ไม่เลวร้ายอย่างที่คิด แม้ว่าชีวิตจะมีความตายเป็นที่สิ้นสุดด้วยกันทุกคน แต่ก็มีชีวิตหลังตาย ใช่ว่าตายแล้วจะตายเลย ตายแล้วก็ยังมีสิ่งที่เป็นคุณค่าของชีวิตไม่ตายตามตัวชีวิต พระเยซูสละชีพ ท่านจากพวกเราไปนานแล้ว สองพัน กว่าปี แต่คุณงามความดีของท่านไม่ตายตาม เรารักเรานับถือศาสนาใดก็ตาม เราก็มีความเคารพ เชื่อถือและปฏิบัติตาม ศาสดาในศาสนานั้น คำสอนในศาสนานั้น เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตาม แม้ว่าความตายจะดูเหมือนเป็นความโหดร้าย แต่นั่นคือหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ว่าชีวิตมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็รุนแรงบางครั้งก็เป็นการเยียวยา คุณโยมลองคิดดูว่าถ้าอายุร้อยปีไม่ตาย จะโหดร้ายขนาดไหน เดินไม่ได้ นอนอยู่เตียง ติดเตียง ต้องใช้เครื่องมือช่วยชีวิตตลอด ขับถ่ายไม่ได้ กินไม่ได้ พูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ มีแต่สายระโยงระยาง จะเป็นภาระของใครกันบ้าง บางครั้งความตายเนี่ย มันเป็นทิพยโอสถ สำหรับที่จะเยียวยา บำบัด โรคภัยไข้เจ็บที่ธรรมชาติบำบัดไม่ได้ เครื่องมือแพทย์บำบัดไม่ได้ ยาบำบัดไม่ได้ แต่ว่าธรรมชาติคือความตายเนี่ย มันจะเป็นทิพยโอสถ เราเปลี่ยนชื่อใหม่ได้ไหมว่า มฤตยู หรือความตาย เปลี่ยนว่าอย่างไร เปลี่ยนว่าทิพยโอสถ บำบัดชีวิตให้มีความสุขมากกว่าเดิม ขอเจริญพร